ชาติ ชายหนุ่มผู้เกิดในครอบครัวยากจนจนแทบไม่มีที่พึ่ง บ้านไม้เก่าผุพังที่เขาเติบโตขึ้นมา เป็นเพียงที่ซุกหัว นอนแคบๆ ที่แสงแดดยามเช้าส่องผ่านช่องไม้ร้าวกระทบใบหน้า กลิ่นความชื้นปะปนกับกลิ่นฝุ่นและความเก่าคร่ำครึ ชีวิตชาติไม่เคยได้สัมผัสความอบอุ่นหรือความมั่นคงใดๆ ทุกวันเต็มไปด้วยเสียงลมพัดผ่านหลังคารั่ว และเสียงร้องไห้แผ่วๆของแม่ ในคืนที่เขาไม่มีเงินซื้อข้าว ตั้งแต่เด็กจนโต ชาติเป็นเสาหลักของครอบครัว ไม่ว่าจะร้อน ฝน หรือลมหนาว เขาต้องตื่นแต่เช้าออกไปรับจ้างรายวัน แรงกายแทบหมดไปกับการแบกหามของหนักๆ แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาไม่เคยเพียงพอ ที่จะเติมเต็มความหิวโหยของพ่อแม่และน้องๆ ในบ้านที่มีแต่คนจนและความยากลำบากนั้น ไม่มีใครเชื่อเรื่องบุญบาป หรือพรหมลิขิตอีกต่อไป พวกเขาเชื่อแค่สิ่งเดียว เงิน ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีทางได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ชาติมองเห็นความจริงข้อนี้ตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อนๆที่ครอบครัวมีฐานะดีมักได้รับโอกาสดีๆ ได้เรียนหนังสือ มีอาหารดีๆกิน ส่วนเขาแค่ข้าวหนึ่งมื้อยังต้องประหยัด เขารู้ว่าแค่การขอให้ฟ้าหรือเทพเจ้าช่วยนั้นไม่ได้ผลอะไร สิ่งที่ต้องทำคือต้องหาเงินให้เยอะๆ เขาเริ่มต้นจากการเป็นแรงงานรับจ้างในตลาด แบกของ ขนของให้พ่อค้าแม่ค้า แต่แล้ววันหนึ่ง ชายร่างใหญ่ชื่อ เหม ผู้มีอิทธิพลในตลาด มองเห็นแววตาเด็ดเดี่ยวในตัวชาติ และชวนเขามาเป็นลูกน้องเก็บเงินกู้นอกระบบ มึงอยากรวยไหม เหมถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น งานนี้เสี่ยง แต่ถ้าทำเป็นรับรองชีวิตมึงเปลี่ยน ชาติตัดสินใจไม่ลังเล เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว งานทวงหนี้นั้นไม่ได้ง่ายดาย แต่เขาเรียนรู้เร็วและทนทายาทกับความโหดร้ายของมัน ในยามค่ำคืนที่ตลาดเงียบสงัด ชาติและลูกน้องเดินเข้ามาถึงบ้านลูกหนี้รายหนึ่ง ลูกหนี้รายนี้ค้างเงินกว่า ห้าหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ชาติก้าวเข้าไปโดยไม่เอ่ยปาก สายตาแข็งกร้าวเหมือนนักล่าที่พร้อมจะโจมตี มึงรู้ใช่ไหมว่าเงินกูรอไม่ได้ เสียงชาติแหบต่ำ ถ้าพรุ่งนี้ไม่จ่าย กูจะมารื้อบ้านมึง ขายของทุกชิ้นไปหมด ลูกหนี้สั่นเทา พยายามอ้อนวอน ขออีกหน่อยได้ไหมครับ ผมแค่ขาดสภาพคล่องจริงๆ ชาติขยับหน้าเข้าใกล้ เสียงเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง กูไม่สนใจมึงจะลำบากยังไง เงินกู ดอกกู จะเอาคืนให้หมด การทวงหนี้แบบนี้กลายเป็นความโหดเหี้ยมที่ชาติเลือกใช้ เขาไม่เปิดโอกาสให้ใครหลบหนี และตั้งดอกเบี้ยสูงเพื่อเพิ่มแรงกดดัน ลูกหนี้หลายคนไม่กล้าปฏิเสธ เพราะถ้าผิดนัดไม่ใช่แค่เรื่องเงินอีกต่อไป แต่จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยและเกียรติยศในชุมชน เมื่อเวลาผ่านไป ชาติเริ่มมีเงินทุนพอที่จะตั้งตัวเองเป็นเจ้าหนี้ ไม่ต้องเป็นลูกน้องของเหมอีกต่อไป เขาปล่อยเงินกู้เองในตลาดใหญ่ ตั้งดอกเบี้ยที่ร้อยละยี่สิบอย่างเด็ดขาด กูให้โอกาสมึงแล้ว ชาติพูดเสียงหนักแน่นกับลูกหนี้รายหนึ่งที่พยายามผัดผ่อน แต่ถ้ามึงยังเบี้ยวอีก กูจะไม่ปล่อยให้มึงลืมชื่อกูได้ง่ายๆหรอก นี่คือชีวิตจริงของชาติ เจ้าหนี้โหดแห่งตลาดใหญ่ ผู้ที่เดินบนเส้นทางของความโหดร้ายและความเด็ดขาด เพื่อชีวิตที่ดีกว่า และไม่กลับไปจนอีกครั้ง บ่ายแก่ๆ ท้องฟ้าหม่นคล้ายฝนจะตก รถกระบะสีดำด้านคันใหญ่กระหึ่ม เสียง เครื่องยนต์ขณะแล่นผ่านถนน ฝุ่นฟุ้งกระจาย ไล่หลังเป็นสายยาว ชาตินั่งอยู่เบาะหน้า นั่งนิ่งๆ ดวงตาเย็น เหมือนเหล็กแช่แข็ง บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดใช่ไหม หัวหน้า ลูกน้องถาม ใช่ ขับเข้าไปถึงหน้าบ้านเลย กูไม่เดิน ชาติว่าเรียบๆ พวกเขาแล่นเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยบ้านไม้โทรมๆ บ้านแต่ละหลังมีรั้วราวไม้ไผ่ปักกันไว้หลวมๆ และตรงปลายซอยนั่นเอง บ้านไม้สองชั้นครึ่งปูน สีซีด ข้างรั้วห้อยกระถาง ต้นไม้แห้งเหี่ยว ชาติดับเครื่องเดินลงจากรถช้าๆ รองเท้าหนังเหยียบลงบนพื้นดินเสียงดัง ตึก เสียงฝีเท้าหนักๆนั้น ดังขึ้นทุกย่างก้าว เหมือนนาฬิกานับถอยหลังสู่หายนะ ประตูบ้านเปิดออกอย่างเชื่องช้า หญิงชราในชุดผ้าถุงเก่า ซีดเดินออกมา มือทั้งสองสั่นเทา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย และแววตาหนักแน่นที่ถูกบดทับด้วยความเศร้า แม่มาล่าช้าไปหน่อย เมื่อวานลูกชายเพิ่งตาย ยังไม่ได้เอาศพออกจากโรงพยาบาลเลยจ้ะ เสียงของเธอเบาแผ่ว ราวกับคนที่หมดแรงจะพูด เสี่ยชาติยืนอยู่หลังลูกน้อง กอด อก มองหญิง ชราด้วยสายตาเย็นชา ลูกตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเงินกู เขาพูดเสียงเรียบ ราวกับตัดคำอธิบายทุกอย่างทิ้ง หญิงชรานั่งลงกับพื้น ยกมือไหว้ แม่ไม่ได้หนีหนี้หรอกลูกเอ๋ย ขอเวลาอีกสามวันเถอะ แม่จะไปยืมหลวงพ่อที่วัด เอาพระเก่าที่เก็บไว้ไปขาย ได้เมื่อไหร่จะมาจ่ายหมดเลย สาบาน ชาติยิ้มมุมปาก เยาะเย้ย เงินกูรอกุศลไม่ได้หรอกยาย กูให้โอกาสแล้ว มึงไม่มีจ่าย ก็ต้องโดน เขาหันไปพยักหน้าให้ลูกน้อง เข้าไปเอาเลย อย่าลืมตู้กับข้าว เตาแก๊ส แล้วโลงนั่นด้วย หญิงชราตกใจ หน้าซีดเผือด อย่าเอาโลงไปเลยลูก แม่ยังไม่ได้วางศพลูกด้วยซ้ำ ลูกน้องของชาติไม่สนใจ คว้าโลงขึ้นท้ายรถเหมือนขนของเก่า เสียงไม้กระทบกันดังลั่น ราวกับตอกย้ำความตายที่ยังไม่ทันเย็น วันนั้นหญิงคนนั้นยืนร้องไห้อยู่ริมถนน ผู้คนผ่านไปผ่านมา บางคนแค่หันมอง บางคนเดินหนี บางคนกล้ำกลืนน้ำตาแทนเธอ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะทุกคนรู้ว่าเธอเป็นหนี้ใคร วันรุ่งขึ้นมีคนพบหญิงชราคนนั้น ผูกคอ ตายใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน ต้นมะม่วงที่ลูกชายของเธอเคยปีนเล่นเมื่อยังเด็ก ต้นเดียวกับที่เธอเคยนั่งรอเขากลับจากโรงเรียน ต้นไม้ที่เธอรักที่สุด กลับกลายเป็นที่พักสุดท้ายของชีวิต ข่าวแพร่กระจายไปทั่วซอยอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบกระซาบ ความสงสารและความเศร้าโศกแผ่ขยายไปทั่วบ้านเรือน แต่สำหรับชาติ ชายที่เคยสร้างบาดแผลลึกในใจผู้คนรอบตัว ข่าวเหล่านั้นไม่มีแม้แต่สะเทือนเล็กน้อยในหัวใจเขา เขายืนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยบิลและสมุดบัญชี หรี่ตามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนทำหน้าซีดเซียว บางคนกำลังพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่เขากลับเพิกเฉย ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ อ่อนแอก็แพ้ไป เสียงของเขาเย็นชาและเด็ดขาด ราวกับว่าคำนี้คือกฎเหล็กของชีวิต ไม่มีที่ว่างสำหรับความเห็นใจ หรือความอ่อนโยน ชีวิตไม่มีคำว่าฟรี เขาพูดต่อ พลางเช็ดเหงื่อบนหน้าผากด้วยแขนเสื้อ อ่า ถ้าไม่จ่าย ก็ต้องโดนกูยึดของ ตายก็ตายไป กูไม่สน ในซอย แห่งนั้น เรื่องราวของลูกหนี้ที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะดอกเบี้ยที่แพงหูฉี่ และความโหดร้ายของเจ้าหนี้ผู้โหดร้าย ถูกเล่าขานกันอย่างเศร้าโศก หลายคนที่ทนไม่ไหว พยายามไปแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับเจอเรื่องเลวร้ายยิ่งกว่า ตำรวจบางนายซึ่งถูกชาติเลี้ยงไว้เป็น backup ช่วยปกป้องธุรกิจนอกระบบนี้อย่างเต็มที่ แทนที่จะรับฟังลูกหนี้ พวกเขากลับทำร้ายลูกหนี้อย่างโหดเหี้ยม บางคนถูกกระทืบจนเลือดออกปาก บางคนถูกข่มขู่ เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ชาติยิ้มมุมปากเมื่อได้รับข่าวว่า ลูกน้องและตำรวจที่เขาส่งไปจัดการลูกหนี้กลับรายงานผลอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าคิดหนีหรือพยายามไปแจ้งใคร เสียงเขาเย็นเยือก กูเลี้ยงตำรวจไว้หมดแล้ว ใครกล้าขัดขากู รับรองเจ็บตัวหนักกว่าเดิม ในโลกของชาติไม่มีใครปลอดภัยจากความโหดร้ายนี้ และผู้ที่เป็นหนี้ย่อมต้องจ่ายไม่ว่าจะด้วยราคาใดก็ตาม แดดสายของปลายเดือนเมษายนร้อน จัดจนแสงสะท้อนจากหลังคา สังกะสีวาวแสบตา เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะสีดำ เงาวับ จอดสนิทหน้าบ้านไม้สองชั้นของชาติ บ้านที่คนในชุมชนไม่กล้ามองตรงๆ แม้แต่เด็กเล็กยังร้องไห้เมื่อเดินผ่าน พ่อ พ่อจะไปไหนอีกแล้วเหรอ เสียงของเหนือ ลูกชายคนเดียวของชาติ เอ่ยถามขณะเดินลงบันได มาหา เด็กหนุ่มวัยสิบหกที่ผอมสูง ผิวขาวจัด ดวงตาเรียบนิ่งแต่แฝงแววเศร้า ต่างจากผู้เป็นพ่ออย่างสิ้นเชิง ไปทำงาน ชาติหันกลับมาตอบสั้นๆ ขณะติดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีดำสนิท ทำไมต้องเอาปืนไปด้วย เสียงของเหนือแผ่วลง ชาติชะงักมือเพียงครู่ก่อนหัวเราะในลำคอ พ่อไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหร่ไอ้พวกขยะมันจะหันมากัด กูต้องพร้อมไว้ตลอด เข้าใจไหมเหนือ เหนือไม่ตอบ เขาเพียงก้มหน้าเบาๆ ลูกผู้ชายมันต้องแข็ง มันต้องรู้จักควบคุมคนอื่น ไม่ใช่มัวนั่งสั่นเป็นลูกแมวเวลาเห็นคนตะโกน แต่เขาแค่ไม่มีจะจ่ายแล้วจริงๆ นี่พ่อเหนือพึมพำ ชาติปลายตามองลูกชายด้วยสายตานิ่งเย็น ไม่มีเงิน ก็ไม่มีสิทธิ์พูด มึงจำคำนี้ไว้นะ เหนือไม่ได้ตอบอะไร เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ ก่อนเดินตามพ่อไปยังห้องทำงานที่เต็มไปด้วยสมุดบัญชี และเอกสารกองโต ในใจของเหนือมันหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความสับสน แต่เขาก็รู้ดีว่า นี่คือโลกของพ่อ โลกที่ไม่มีความเมตตา สามชั่วโมงต่อมา บ้านหลังหนึ่งในซอยแคบ เสียงร้องไห้ของหญิงสาววัยสามสิบดังแผ่วในบ้านไม้ชั้นเดียว ลูกเล็กสองคนกอดแม่ไว้แน่น ชาติยืนอยู่กลางห้อง ล้อมด้วยลูกน้องสองคน และเหนือก็ยืนอยู่ข้างๆพ่อ มึงบอกว่าจะจ่ายวันนี้ นี่มันก็บ่ายสามแล้ว เงินอยู่ไหน ชาติตวัดเสียงกร้าว ฉัน ฉันขายทองหมดแล้วค่ะ ยังขาดอยู่อีกห้าร้อยพรุ่งนี้ เพียเสียงฝ่ามือกระแทกแก้มของหญิงสาวดังลั่นจนเด็กสองคนกรีดร้องออกมาพร้อมกัน มึงคิดว่ากูเป็นขอทานเหรอ พรุ่งนี้ มึงมีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขกับกูเหรอ เสียงร้องของเด็กทำให้ประตูบ้านเปิดออกอย่างแรง เหนือยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าซีดเผือด หายใจหอบแรง พ่อพอเถอะ เหนือตะโกนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชาติหันขวับด้วยความโกรธ แกอย่ามายุ่ง ผม ผมไม่อยากให้พวกเขาเจ็บปวด พ่อเห็นไหมว่าพวกเขากลัวแค่ไหน ไอ้เหนือ ชาติตวาดเสียงดังจนลูกน้องถึงกับชะงัก มึงไม่เข้าใจอะไรเลย มึงยังเด็ก อย่ายุ่งเรื่องของกู เหนือยืนนิ่งอยู่สักครู่ ก่อนจะก้มหน้ารับคำ ครับ ผมจะทำตามที่พ่อบอก แต่ผมขอร้องอย่าใช้ความรุนแรงเลยนะครับ ชาติหรี่ตาลง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอีก หลังจากนั้นเหนือต้องออกไปทวงเงินกับลูกหนี้หลายรายตามที่พ่อสั่ง เขาพยายามเก็บความกลัวไว้ในใจ แต่ทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่มีเงิน เหนือจะรู้สึกเจ็บปวดลึกๆ วันนั้นเหนือตามไปทวงเงินที่บ้านหลังหนึ่งในซอยแคบ หญิงสาววัยกลางคนพยายามอธิบายสถานการณ์ แต่ลูกน้องของชาติไม่รอช้า ก้าวเข้าไปพร้อมไม้เบสบอล เหนือยืนสั่นไม่กล้าห้าม แต่ในใจอยากให้เหตุการณ์จบลงด้วยดี พ่อครับ ผมขอร้องเถอะ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เหนือกำลังเดินออกจากบ้านเพื่อหนีความรุนแรง รถกระบะสีดำที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง พุ่งเข้าชนเขาอย่างแรง เสียงดังโครม ร่างของเหนือลอยขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง ศีรษะฟาดขอบฟุตบาท เลือดแดง ฉานไหลริน ออกจากจมูก และปาก เหนือชาติร้องสุดเสียง วิ่งออกมาจากบ้าน ด้วยความตกใจ เขากอดลูกชายที่ไร้สติไว้แนบอก น้ำตา ไหลริน เหนือ อย่าทิ้งพ่อนะ พ่อขอโทษ โรงพยาบาลกลางเมือง สามวันต่อมา ห้อง ไอ ซี ยู สว่างจ้า แต่เงียบงัน ร่างของเหนือ นอนนิ่งไม่ไหวติง เต็มไปด้วยสายระยงระยาง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หมอพูดเสียงเรียบ เขาไม่ตอบสนองคำพูด ไม่มีการเคลื่อนไหวจากระบบประสาทช่วงล่างเลยครับ เราต้องให้อาหารทางสายต่อไป และยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะฟื้นพูดได้หรือไม่ ชาติยืนเงียบข้างเตียง ดวงตาแดงก่ำ เส้นเลือด บนมือปูด พองเพราะกำแน่น เขาจ้องหน้าลูกชาย เด็กคนที่เขาอยากให้เข้มแข็ง เด็กคนที่เขาหวังว่าจะสืบทอดความโหดของเขา แต่ตอนนี้เขากลายเป็นแค่ร่างไร้วิญญาณที่ลืมตา แต่ไม่พูด ไม่ขยับ ไม่ตอบสนองใดๆ พ่อ ขอโทษ เหนือพ่อผิดเอง น้ำตาหยดแรกของชาย ผู้ไม่เคยร้องให้ร่วงลงบนมือของลูกชายที่เย็นเฉียบ หลังจากเหนืออยู่บนโลกนี้ได้เพียงสามเดือน ร่างกายที่ไร้การตอบสนองค่อยๆอ่อนแรงลงทุกวัน จนในที่สุด คืนหนึ่งที่เงียบสงัด เสียงลมหายใจแผ่วเบาของเหนือก็หยุดลงอย่างนิ่งงัน ชาติยืนอยู่หน้าห้องนั้น น้ำตาไม่ไหลออกมา แต่หัวใจเหมือนถูกฉีกขาด เป็นเสียงๆ เหมือนมีมีดเล่มใหญ่กรีดกลางอกอย่างไม่หยุดยั้ง เหนือ พ่อทำอะไรลงไป เขาพึมพำเสียงแผ่ว ราวกับไม่มีเรี่ยวแรงจะเรียกหาอีกแล้ว หลายปีที่ผ่านมา ชาติเคยเชื่อมั่นว่า ความโหดร้าย ความรุนแรง และการบังคับขู่เข็ญ คือหนทางเดียวที่จะครองอำนาจ และอยู่รอดในโลกนี้ แต่วันนี้ความจริงกลับตอกย้ำเขาอย่างเจ็บปวดว่า สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นดาบสองคมที่ฟันใส่ตัวเองจนหมดสิ้นทุกอย่าง หลังจากลูกชายตาย ชาติเหินห่างจากโลกภายนอก เหมือนคนถูกทำลายทั้งร่างกายและใจ ลูกน้องที่เคยเคารพเกรงกลัว เริ่มสับสนและรังเกียจ เขาไม่ใช่เจ้านายที่น่าเกรงขามอีกต่อไป เสียงกระซิบกระซาบในหมู่ชาวบ้าน กลายเป็นคำสาปแช่งและความสะใจ ไอ้ชาติ ลูกตายแล้วสมน้ำหน้ามัน เห็นไหม คนใจเหี้ยมก็ต้องได้รับผลกรรม ในบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงคำสั่งและความเกรงกลัว กลับกลายเป็นที่รวมตัวของลูกน้องบางคนที่เริ่มไม่พอใจและหวังขึ้นเป็นใหญ่ อำนาจของชาติเริ่มเบาบางลงตั้งแต่วันที่ลูกชายเขาจากไป เสียงเคาะรองเท้าบนพื้นไม้ที่เคยดัง พร้อมการตะโกนสั่ง กลับเงียบงัน มีเพียงเสียงหายใจหนักๆ ของชายที่เคยเป็นเจ้าพ่อ ลูกน้องกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมกันอยู่ในห้องโถง แววตาของพวกเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเคารพหรือหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ความคับแค้นใจ และความโลภที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ มึงดูดิ ตอนนี้มันเหลืออะไรบ้าง ชายคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนด้านข้าง เดินยังแทบไม่ไหว ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อน กูว่า ถึงเวลาแล้ว หัวหน้ากลุ่มใน ลูกน้องเก่าแก่ที่เคยเป็นมือขวาของชาติ เดินมาถึงหน้าประตูห้องทำงานที่เงียบงัน เขาผลักบานประตูไม้ให้เปิดออก เสียงเอียดเบาๆ ดังขึ้น ชาติยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิม ดวงตาเหนื่อยล้า มองผ่านพวกเขาไป เหมือนไม่แม้แต่จะใส่ใจ นายยืดตัวตรง สบตาโดยตรงกับเจ้านายเก่าอย่างไม่หวั่น ชาติ มึงหมดบทบาทแล้ว น้ำเสียงเรียบเย็นของเขาเปล่งออกมาอย่างชัดเจน ชาติเลิกคิ้วขึ้นช้าๆ ไม่ตอบคำ เขาแค่ปลายตามอง เหมือนไม่แน่ใจว่านี่คือการล้อเล่นหรือความกล้าบ้าบิ่น ไอ้นาย มึงจะทำอะไร เสียงชาติแหบแห้ง เขาพยายามลุกจากเก้าอี้ แต่ร่างกายที่อ่อนล้าไม่เป็นใจ นายเดินเข้ามาใกล้ เอียงหัวเล็กน้อย พลางพูดเสียงนิ่ง กูจะขึ้นแทนมึง แล้วสร้างของกูเอง ไม่ใช่ซากของคนหมดไฟอย่างมึง เสียงปืนถูกปลดเซฟดังคลิก แต่ไม่ใช่เพื่อยิง เพียงแค่ขู่ ก่อนที่เสียงของไม้หน้าสามจะฟาดลงที่หลังของชาติเต็มแรง เสียงดังปังทำให้ร่างของเขาทรุดฮวบกับพื้น ชาติร้องด้วยเสียงแหบต่ำ แต่ไม่มีใครหยุดมือ ลูกน้องคนอื่นๆ เข้ามาเสริม รุมกระทืบ และทุบตีเขาอย่างไร้ปราณี เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องในความเงียบงันของบ้านที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ เสียงร้องเจ็บของชาติค่อยๆ แผ่วลง เหลือเพียงเสียงหายใจขาดห้วง และคราบเลือดที่ไหลซึมเปื้อนบนพื้น ราวกับเครื่องหมายของจุดจบ เอาไป ก่อนมันตายคาบ้าน กูไม่อยากจัดงานศพให้มันเสียงของนาย ดังขึ้น ห้วน เย็นชา ไร้ความรู้สึก ลูกน้องอีกสองคนพยักหน้ารับคำ พวกมันช่วยกันหิ้วร่างของชาติขึ้นหลัง ใช้ผ้าปูโต๊ะเก่าคลุมตัวเขาไว้หลวมๆ ปิดบังรอยเลือดกับบาดแผลที่ดูไม่ได้ ก่อนจะรีบก้าวออกจากบ้าน ผ่านความมืดเงียบที่คล้ายกำลังจับจ้องอยู่ รถกระบะคันเก่าถูกขับลัดเลาะออกนอกเมือง มุ่งหน้าสู่แนวป่าที่ห่างไกลจากสายตาผู้คน ถนนลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อสะเทือน ร่างชายที่ไร้สติอยู่ท้ายกระบะ ให้กระแทกกับพื้นเหล็กเย็น เฉียบตลอดทาง เมื่อถึงบริเวณที่ลึกพอและไม่มีสัญญาณของมนุษย์ พวกมันจอดรถ กวาดตามองรอบด้าน ด้วยความระแวดระวัง จากนั้นก็โยนร่างของชาติลงกับพื้นดินอย่างไร้ความปราณี ร่างของเขากระแทกกับรากไม้ เสียงบางอย่างในร่างกายเหมือนจะหัก ลมหายใจแผ่วบาง จนแทบไม่มีใครคิดว่าเขายังรอด ขนาดนี้ถ้ายังไม่ตายก็ให้สัตว์มันเอาไปเถอะ หนึ่งในลูกน้องพูด ก่อนจะหัวเราะเบาๆ แสงไฟจากท้ายรถกระบะสาดใส่ร่างนั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะดับหายไปพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่พุ่งออกจากป่าอย่างเร่งรีบ ทิ้งไว้เพียงเงาร่างไร้สติที่นอนแน่นิ่งอยู่ท่ามกลาง เสียงแมลงและสายลมยามค่ำ เช้าวันถัดมา แสงแดดลอดผ่านหมู่ไม้ตกกระทบใบหน้าช้ำชอกของชาติ เศษใบไม้เกาะตามตัว มดไต่ผ่านบาดแผลที่ยังไม่แห้ง กลิ่นดิน กลิ่นเน่า และกลิ่นเหงื่อหลอม รวมกันเป็นกลิ่นของความสิ้นหวัง เสียงสวดมนต์เบาๆ ดังแว่วมาแต่ไกล เป็นเสียงของพระรูปหนึ่งที่ออกเดินบิณฑบาตตามป่าในยามเช้า พระชราผู้นั้นหยุดฝีเท้าเมื่อเห็นบางอย่างอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาอ่อนโยน ก้มมองร่างของชาติที่ยังมีลมหายใจแผ่วเบาอยู่ โยมยังไม่ตายนี่นา เสียงนั้นเบาแต่ชัด ราวกับเรียกจิตใจของชาติให้กลับคืนจากความมืด พระชราไม่รอช้า ท่านวางบาตรลง ใช้จีวรพับรองศีรษะชายผู้นั้น แล้วหลับตาสวดเบาๆ ขอให้จิตวิญญาณนี้ยังไม่หลุดจากกาย หากยังมีบุญ ขอให้มีผู้เมตตาช่วยพ้นจากกรรมหนักในครานี้ หลังจากนั้นไม่นาน พระรูปนั้นจึงแบกร่างที่เปรอะเปื้อนของชาติกลับวัดเล็กๆในเขตตีนเขา อาศัยแรงใจและศรัทธา พาเขากลับมาสู่แสงเช้าแห่งชีวิตอีกครั้ง แม้ร่างกายจะไม่อาจกลับมาเหมือนเดิม พระชรารูปนั้นไม่ได้ถามว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน แต่ด้วยเมตตา ท่านขอให้ชาวบ้านในละแวกนั้น ช่วยกันหามร่างของชาย แปลกหน้าไปยังวัดกลางป่า วัดเล็กๆที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงลม และใบไม้ปลิวกระทบกันดังกรอบแกรบ ในกุฏิเล็กๆที่ไม่มีอะไร นอกจากเสื่อผืน หมอนใบ และกลิ่นหอมจางๆของธูป ชาติฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ร่างกายยังอ่อนแรง เขานั่งไม่ได้ ขยับแทบไม่ไหว แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างจากก่อนหน้า คือแววตาไม่หลงเหลือความแข็งกร้าวอีกแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า ผสมกับความเศร้าอย่างลึกซึ้ง พระอาจารย์เพียงยิ้มเบาๆแล้วกล่าว โชคดีนะโยม ที่ยังได้ลืมตา ถ้ายังมีลมหายใจ ก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ จากวันนั้นเอง ชาติอยู่ที่วัดโดยไม่มีใครรู้ชื่อจริง ไม่มีใครรู้อดีต เขากลายเป็นลุงชาติ ชายพิการที่กวาดใบไม้หน้า กุฏิในทุกเช้า มือสั่นเทาแต่ก็จับไม้กวาดไว้แน่น เขากวาดทีละใบ กวาดเงาอดีต กวาดใจตัวเอง กินข้าววัดเหมือนชาวบ้านทั่วไป อาบน้ำบ่อน้ำป่าหลังวัด ยามค่ำก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ ยามเช้าก็เห็นพระเดินออกบิณฑบาต บางวันเขาก็นั่งเหม่อลอยอยู่ใต้ต้นโพ สายตาจับจ้องไปยังแสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ ไม่มีใครเคยเห็นเขายิ้ม แต่บางครั้งเมื่อได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นใกล้ลานวัด น้ำตาเขาก็เอ่อขึ้นมาเงียบๆ เขาสำนึกแล้ว แต่เขาไม่พูด เพราะรู้ดีว่าไม่มีถ้อยคำใดลบล้างสิ่งที่เขาทำลงไปได้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ จ่ายคืนด้วยความสงบและสำนึก จนวันหนึ่ง พระอาจารย์เดินมาเงียบๆแล้ว หย่อนตัวลงนั่งข้างลุงชาติใต้ต้นโพเก่า ใบโพไหวเอื่อยตามแรงลม แสงแดดอ่อนส่องลอดกิ่งไม้ เหมือนโลกทั้งใบกำลังเงียบฟัง ลุงชาติยังนั่งก้มหน้าอยู่ มือถือไม้กวาดที่สั่นเบาๆจากแรงที่ถดถอย พระอาจารย์มองแล้วกล่าวเสียงเรียบ นุ่มแต่หนักแน่น โยม ที่ผ่านมา โยมเคยคิดไหมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับโยม ไม่ใช่เพราะใครสาป ไม่ใช่เพราะโชคชะตาเล่นตลก แต่มันคือผลของกรรมที่โยมเคยทำไว้เองทั้งนั้น ลุงชาติยังเงียบ ดวงตาเริ่มรื้นน้ำ พระอาจารย์พูดต่อ เมื่อก่อน โยมใช้มือจับไม้หน้าสาม ฟาดคนเจ็บจนแทบตาย วันนี้มือคู่นั้นจับไม้กวาด กวาดใบไม้ กวาดใจตัวเอง มันคือวัฏจักรของกรรมที่เราเลี่ยงไม่พ้น ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เสียงลมเบาๆพัดผ่าน เหมือนธรรมชาติพยักหน้าเห็นด้วย กรรมมันไม่ต้องรอชาติหน้าเสมอไปโยม น้ำตาของลุงชาติไหลช้าๆ ไม่ได้สะอื้น แต่เป็นความเจ็บลึกที่ไม่มีถ้อยคำใดจะอธิบายได้ สิ่งที่โยมทำมา เราไม่ลบล้างได้ แต่เรายอมรับมันได้ และอยู่กับมันให้เป็น คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งหนีกรรม แต่เพื่อเรียนรู้จากมันแล้วค่อยๆชดใช้ ด้วยใจที่เปลี่ยนแปลง พระอาจารย์ยิ้มบางๆก่อนพูดต่อ ทุกเช้าที่โยมตื่นมากวาดใบไม้ มันไม่ใช่แค่กวาดดิน กวาดฝุ่น แต่มันคือการกวาดใจ กวาดอัตตา โยมเคยกวาดคนอื่นด้วยความโกรธ วันนี้โยมกวาดตัวเองด้วยความสำนึก นั่นแหละ คือหนทางแห่งการปล่อยวาง เสียงนกตัวหนึ่งร้องแว่วจากไกลๆ พระอาจารย์หันไปมองลุงชาติอีกครั้ง ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยพลาด แต่จะมีสักกี่คนที่กล้ายอมรับ และใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำดีเท่าที่จะทำได้ ลุงชาติยกมือขึ้นสั่นๆ พนมไหว้อย่างช้าๆ เหมือนคนที่ยอมรับทั้งกรรมเก่าและทางเดินใหม่ ใต้ต้นโพเงียบสงบ ใบไม้ปลิวตกลงมาอีกใบ แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงสะอื้น มีเพียงใจที่ค่อยๆเบาลง พร้อมจะใช้ชีวิตที่เหลือด้วยการชดใช้และสำนึก
ขอบคุณที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ